คนโบราณเพิ่นจึงว่าใจให้ใสคือน้ำอโนมาวังใหญ่แพงเอ๋ย มันสิมีบ่ให้หลายห่วยหอมโฮม หมายความว่าเมื่อใดจิตใจเราไม่ขุ่นมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ำความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห้วยน้อยจะไหลลงมารวม อันใดก็เป็นบุญเบิดขันใจแจ่มใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้ำห้อน เพิ่นต้มอยู่พุ่นสิกุ้มเพิ่นบ่น้อลูกหลานมาอดตาหลับขับตานอนต้มน้ำห้อนให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่กินบ่แม่นสิเอาบุญเบิดป๋าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ละบ่ มันคิดไปเองบาดนี่มันใสคือน้ำอโนมาว่างไง บุญเล็กบุญน้อยเห็นเกิดขึ้นเบิดผู้มาจังหันวันซ่อนเลี้ยวบังหน้าพ่อน้ำตาลังน้ำตาไหลผู้ลางคนทุกข์ถือกระติบเข่าเหียนเหียนถ้วยต้องหล่องบองหน่อยใส่มา คันแม่นเล่ารวยกว่านั้นเราคือสิเอาแนวดีมาหลายกว่านั้น ลาเอ้ยเจ้าสมามีบุญมีกุศลไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นขึ้น นี่มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจขุ่นมัวเร่าร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่น มองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะก่อกรรมทำเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อน